นั่นมันญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซินเจียยุยเออนี่หาวนี่หาวมา
นี่ฮาว นี่ฮาว
นี่นี่หาวมานี่
อังเปา อังเปามาอังเปามา
ฮะ
อังเปามา
ฮะฮะฮะอังเปาคืออะไร
อังเปามา
อ่ะซาลาเปาได้ก่อนได้เปล่าวะอังเปาไม่มีเอาละครับมาเจอกันในรายการ
เออ
Sawasdee Thailand กับเราสองคนครับแมนและบูมฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ถูกต้องแล้ว
ก็ ซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้
ใช่แล้วอังเปาตัวโตไกด์นะคะ
เอออังเปาตัวตกกายแล้วนี่ขอตังค์อย่างเดียวเลย
อืม
คุณไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงครับผมใส่เสื้อสีแดงมีสิทธิ์ได้ฮะบอกว่าใครจะได้อั่งเปาต้องชุดแดง
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
ซองแดงไงซองสีแดง
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวนี้บุ้งก็เห็นซองชมพูห้าห้าห้าแม่บุ้งก็ออกมาใช้แล้ว
<laughs> อ่ะตรุษจีนตรุษจีน
จริงป่ะ ใช่แล้วนะคะก็มีความสุขมากๆแล้วกันนะคะแล้วก็หลังจากวันนี้ไปเนี่ยใครที่มีแบบว่าดวงชงดวงชงเนี่ยก็เริ่มไปไหว้กันแล้วล่ะบุ้งว่า
เฮ้ยผมมีวิธีแก้ชงมาเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังถอด
นะ อะไร ก็ไม่ต้องนั่งข้างถังน้ำแข็งไงได้ไม่ต้องชง
ครับผมนะฮะไม่ไอไม่ใช่ชงกันนั้นจะบ้าเลยฮะ
เออ เอาเหรอ เรียกก็ได้น้องๆชงให้หน่อยอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่ชงอย่างนั้น
เอาเหรอคนละแบบเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดปีนี้ถ้าเกิดใครที่แบบว่าปีชงนะวิธีการแก้ชงเนี่ยให้ไปหาคนที่อะไรนะเขาเรียกอะไรอะคนที่ดวงดีปีนี้
อ่ะฮะ
เออแล้วเอาของเนี่ยไปให้ไปไว้ที่เขาแล้วของนั้นมันอยู่ที่เรา เอาไว้ที่เขาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วเอามาอยู่ที่เราปุ๊บเนี่ยเป็นการแก้ชงแล้วดวงจะดีขึ้น
อ๋อเหรอ
นี่เรื่องจริง
ของคืออะไร
อะไรก็ได้เป็นกำไรเป็นสร้อยแต่ว่าพอคุณได้กลับมาปุ๊บเนี่ยคุณต้องติดตัวไว้ตลอดเวลานะ
อืม
มันจะช่วยส่งเสริมแบบพลังของคุณเพราะว่าคนที่ปีชงผมโดนมาแล้วสองปีนะครับก็พินาศอยู่
จริงๆแล้วบุมว่าชงไม่ชงอะไรยังไงก็ตามเนี่ยนะคะมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยแหละบางคนบอกว่าดวงดีแต่ไม่ทำอะไรเลยมันก็อาจจะดีถึงไม่สุดหรือว่าใครที่แบบว่าชงแต่ว่าคิดดีทำดีหรือมันก็คงจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพอหนักเป็นเบานะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันในวันตรุษจีนแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะวันนี้เนี่ยใครที่อยากได้ของรางวัลนะคะโทรเข้ามาเล่นเกมกับเราด้วยนะจ๊ะที่ศูนย์
ครับ อืม ครับ
สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สามนะคะเรามีบัตรมูลค่าห้าร้อยบาทนะคะเป็น voucher จาก Crown สี่สิบเจ็ด
ร้านอาหารนี้อร่อยจริงๆนะฮะอยู่บนตึกยูไนเต็ดครับสีลมชั้นบนสุดชั้นสี่สิบเจ็ดนะฮะนี่ร้านนี้เลยบรรยากาศดีครับแล้วก็อาหารอร่อยมากแล้วก็ผมพูดอีกหนึ่งครั้งในวันนี้ขาหมูเยอรมันทอดสุดมากร้านนี้
ค่ะ ใช่ไหม
ต้องโดนอ่ะจริงๆอร่อย
ขาบูมเลยอ่ะเวลากินแล้วรู้สึกผิดว่าแบบโหทำไมถึงต้องกินขาตัวเองเซรุ่มเยอะมาก
เหมือนขาตัวเองจะบ้าแล้วไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะ
อ่ะนะเอาเป็นว่าวันนี้แหละเดี๋ยวเราจะมามีเรื่องราวมาอัปเดตกันเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะไปอัปเดตพร้อมกันกับช่วงนี้เลยสวัสดีหน้าหนึ่งค่ะ
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่ง เรื่องใหญ่ข่าวใหม่ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง
มา สวัสดีหน้าหนึ่งมาอัปเดตกันดีกว่านะคะต้องขอบอกกันเลยหลายคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะกับพี่ยาย่าหญิง
โอ้ตอนนี้ค่อยโกอินเตอร์
ใช่คือเขาโกอินเตอร์ไปแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะต้องขอบอกก่อนเลยมาอัปเดตเรื่องให้ทันกันนะคะพี่ยาย่าหญิงตอนนี้ค่ะกำลังเตรียมร่วมงานนะคะกับศิลปินระดับโลกนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เซ็นสัญญาแล้วนะคะกับ Wyclef Jean เอง
ใช่แล้วว่าเครปชองเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งศิลปินนะฮะแต่ว่ายายหญิงเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งนักหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งนักร้องเหรอไม่ได้
หนึ่งศิลปิน
หนึ่งศิลปินนะครับนะฮะที่ได้ร่วมงานด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับคนนี้เนี่ยนะครับไวเครปชองเนี่ยเขาได้รางวัลแกรมมี่ถึงสามรางวัล
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนฮะหลังจากที่ยาย่าหญิงเนี่ยนะครับก็ได้เดินพรมแดงนะฮะในเทศกาลหนังที่เมืองคานมาแล้วได้ร่วมงานเนี่ยนะครับกับฮอลลีวูดมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นหนึ่งในสิบสี่คนนะฮะจากประเทศไทยครับแล้วก็ถ้าเกิดไวเครปชองถ้าเกิดใครที่แบบว่าจำไม่ได้เนี่ยเขาคือหนึ่งสมาชิกของวงฟูจีนั่นเองซึ่งเป็นแบบ
ค่ะ
แรปของญี่ปุ่น
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าเพลงเนี่ยคือพี่หญิงเนี่ยจะได้ออกซิงเกิลเดี่ยวนะคะแล้วก็เป็นเพลงภาษาอังกฤษค่ะจะได้เผยแพร่ทั้งในอเมริกานะคะแล้วก็ประเทศไทยด้วยแล้วก็ได้ออกผลงานอัลบั้มนะคะกับศิลปินอื่นๆในโครงการด้วยนะคะซึ่ง Wyclef Jean เนี่ยนะคะก็มีวางแผนการสร้างสตูดิโอบันทึกเสียงแห่งใหม่นะคะขึ้นในประเทศไทยด้วยนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่หญิงหลายคนก็จะรู้จักดีมีแบบฮัลเลฮัลเลวังกาจินนี่จะออกมา
ครับ เฮ้ยนี่ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย
สมัยก่อน
บู
ใช่ป่ะ
จริงไหมเนี่ยเฮ้ยใช่เปล่าเออใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ตอนที่ฟังยายหญิง
เจ๊หญิงเจ๊หญิงฮันเลฮันเลวังกา
ก็ล่าสุดที่ออกมาคืออัลบั้มยายาหญิงอันนั้นสุดท้าย
อ่า
ที่เขาออกมาล่าสุดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับ
ใช่ ก็สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
สี่เจ็ด สี่เจ็ด เฮ้ยเกือบสิบปีอะ
เออ
ใช่ป่ะสี่เจ็ดไอ้สี่สองสี่สองสิบปีแล้ว
แล้วคืออัลบั้มอัลบั้มแรกอ่ะใช่สิบกว่าแล้วสี่สองตอนนี้ห้าเจ็ดแล้ว
แม่เจ้าสิบ
สิบห้าปี
สิบห้าปีกรีด
โอ้ my god เด็กจบมัธยมเลยทีเดียวนะคะก็เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วก็ได้ฟังกันแน่นอนนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะภาพยนตร์ที่ได้รับเลือกได้เล่นนะ
Okay.
Only God Forgives นั่นเองนะคะร่วมกับ
ครับ
Ryan Gosling ด้วยนะคะก็มีโอกาสเล่นฟอร์มยักษ์อีกกับญี่เอ่อญี่ปุ่น
ครับเป็นหนังญี่ปุ่นนะชื่อว่าลูพินทรีนั่นเองแล้วก็ได้ร่วมงานกับกับดาราดีกว่า
ใช่ จอห์นนี่เอฟโฟ
อันนี้อันนี้มีมีหนึ่งคนที่เรารู้จักครับแล้วก็มีอีกหนึ่งค่นนะฮะโองูโองูริ
ใช องอุริชุน
แล้วก็โกฮายาโนะนะฮะ
ใช่
โกอายาโนะนะครับส่วนไวเครปชองเนี่ยนะครับนะฮะเขาก็เป็นหนึ่งคนครับที่เขาเรียกว่ามีเชื้อสายเฮติ
อย่างที่บอกกันไป เออ
แต่ว่าไปเติบโตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเขาเคยมีสิทธิ์นี่นะครับได้ลงสมัครได้ลงสมัครด้วยประธานาธิบดีของประเทศเฮติแต่ว่าเขาเรียกว่าเหมือนคุณสมบัติไม่ครบเพราะว่าเขามาอยู่อเมริกานานเกินไป
ค่ะ ใช่ ถูกต้องคือย้ายไปอยู่อเมริกาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะก็ยังไงผมว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะคะก็ต้องเชียร์แล้วก็สนับสนุนคนไทยอยู่แล้วแล้วนอกจากนั้นนะคะยังไม่พอผมว่าเหมือนกับหลายๆคนก็คงจะให้กำลังใจพี่ยาย่าหญิงและถ้าเขามีผลิตผลงานอะไรออกมาเพิ่มเติมเนี่ยเราก็คงจะติดตามแล้วก็คอยอัปเดตข่าวสารเธออยู่แล้วล่ะ
ใช่ ใช่แล้วครับนะฮะตอนนี้ก็โด่งดังมากทีเดียวก็ติดตามมาต่อไปแล้วกันนะฮะว่าจะมีผลงานอะไรอีกเดี๋ยวรออัลบั้มนี้ออกนะฮะเราอาจจะเปิดให้ดูด้วย
เนาะ ใช่
นะครับคุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งศิลปินไทยที่ได้ร่วมงานกับระดับโลกฮะ
ใช่ ใช่แล้วพี่หญิงนี่ต้องขอบอกเลยนะเป็นคนที่นิสัยดีมากเป็นรุ่นพี่บูมแบบ Amazing มากเป็นรุ่นพี่บูมตั้งแต่ตอนบูมประถม
อืม จริงไหมแต่เพิ่งมารู้ตอนหลังนี่หรอ
เออ ไม่รู้ตั้งนานแล้วเพราะว่าเขาเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วทำผมทรงสับปะรด
อันนั้นคือจำได้เป็นภาพติดตา
จริงๆจำได้แม่นเลยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เพราะว่าสวยแล้วออกไปไปเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นกลับมาก็บังเอิญเป็นรุ่นเพื่อนของรุ่นพี่บูมแล้วก็เลย
อ่า อ่า
relate กันได้แล้ว
ผม
ไปเจอกันที่ญี่ปุ่น
อืม
ปกติเจอญี่ปุ่นก็ต้องเจอฮาราจูกุเจออะไรฮะ
อ่า
ตลาดปลา
ครับ มันเป็นที่ที่ผมก็ไปเหมือนกันล่าสุดที่ไปญี่ปุ่น
ตลาดปลา ตลาดปลาท่าเรือกำลังแบบเหม็นคาวเลือกเลือกปลากันอยู่เลย
กำลังอร่อยเลยใช่ไหม
พี่หญิง คือไม่ควรเจอกันที่นี่ไหม
<laughs> เออเออเข้าใจเข้าใจภาษาที่ที่ไม่ควรเจอครับคุณผู้ชมอ่ะ
เออ ใช่
ในช่วงแรกนี้นะครับเบรกแรกนี้ก็ฝากไว้กับสวัสดีหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเป็นของที่เขาเรียกอะไรอะที่ล้ำอะที่ตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าเฮ้ยบางทีบนโลกใบนี้มันไม่น่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ